สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรรชัยไลฟ์สดเปิดใจหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยนักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เจาะลึกหาข้อมูลข่าวมานำเสนอได้จริงสุดๆเลยทีเดียวแถมยังเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือหลายๆคนที่เดือดร้อนด้วยยกให้เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นผู้ประกอบการรายย่อยพวกร้านค้าที่ต้องปิดค้าขายไม่ได้แต่ต้องสู้ต่อไปก็ให้ส่งข้อความมาในเพจโหนกระแสและจะมีการคัดเลือกออกมาในรายการเพื่อเป็นเสียงสะท้อนให้กรรชัยเผยว่าได้ข้อมูลจากผู้ประกอบการมาอยู่แล้วและก็ได้มีการตั้งหัวข้อข่าวว่าไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตายผู้ประกอบการร้านอาหารระดมทุกข์วอนใครก็ได้ช่วยทีต่อมาเมื่อสื่อหลายสื่อเอาไปเล่นตรงนี้เข้าใจแต่เมื่อเอาไปลงประมาณว่าทวิตเดียวสะเทือนไม่ติดโควิดแต่ชีวิตเหมือนรอวันตายแน่นอนพอไปลงแบบนี้คนเราร้อยพ่อพันแม่แน่นอนมีคนที่เห็นคงไม่สบายใจกับคำพูดนี้เขาเอาไปเชื่อมโยงว่าหนุ่มเองแซะหรือไม่ให้กำลังใจปั่นกระแสให้กระแสยิ่งแย่ลงหนุ่มยืนยันเลยว่าไม่เคยคิดแบบนั้นตอนนี้แค่อยากช่วยเขาคำพูดที่เขาพูดออกมาที่ลอยมาในหัวคือคำพูดที่เขาพูดกับพี่ว่าเขาไม่รู้จะอยู่ได้ถึงวันไหนไม่รู้ครอบครัวจะตายวันไหนเราเข้าใจเขาอะเขามาออกคือเราช่วยเขาแต่ดันมีหลายคนไม่เข้าใจความหมายพี่ก็เอาไปลงว่าพิธีกรคนนี้ไม่ตายหรอหนุ่มไม่ตายหรอกจะมานั่งอดครวญอะไรจะปั่นอะไรปั่นทำไมรอวันตายทำไมขอบอกตรงนี้ว่าเจตนารมณ์ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นอะแต่ก็เข้าใจไม่โกรธที่ว่าพี่เป็นสื่อให้เข้าใจว่าคุณจะพูดอะไรต้องดูบริบทก่อนอย่าอ่านหนังสือบรรทัดเดียวในเมื่อคุณพูดเองอย่าทำให้เกิดความแตกแยกแล้วคุณจะทำทำไมถ้าคุณอ่านลึกซึ้งกว่านั้นจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นประเด็นนี้เกิดขึ้นทำให้ไม่สบายใจว่าต่อไปจะพูดอะไรจะทำยังไงต้องระวังคำพูดถึงขั้นไหนไม่รู้เลยว่าคำพูดเราจะไปกระทบจิตใจเขาอีกไหมมุมหนึ่งจิตใจเราก็ท้อนะแต่ไม่โกรธเขาแต่อยากให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังพูดกำลังพิมพ์กำลังบอกกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ